แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสอง ป หนึ่ง สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ สิบสอง การบวกที่ผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย มาเริ่มกันที่แบบฝึกหัดที่ สิบสองจุดสี่ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด หน้า หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยสี่ ค่ะ มาเริ่มที่หน้า หนึ่งร้อยสอง นะคะข้อหนึ่ง แสดงวิธีหาผลบวก โจทย์ข้อแรกมีอยู่ว่า สี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด เท่ากับอะไร สี่สิบเอ็ด บวก เจ็ด นะคะ ข้อนี้วิธีการหามีได้ทั้งหมด สอง วิธีนะคะ คือแบบตารางและก็แบบตั้งบวกนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำแบบตารางกันก่อนนะคะ มาดูที่ช่องฝั่งขวามือกันค่ะตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือนี้คือหลักหน่วยนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือตั้งแต่บนจนถึงล่างสุดนี้นะคะ เราเรียกว่าหลักสิบนั่นเอง ทีนี้เรามาลองนับดูค่ะ มาดูที่หลักหน่วย หลักหน่วยได้ทั้งหมด หนึ่งนะคะ มีหนึ่งกล่อง ส่วนหลักสิบนั้นมีอยู่สี่แถวนะคะ แถวละสิบนักเรียนสามารถนับไปทีละสิบได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สิบ สอง สิบ สาม สิบ สี่ สิบ สี่สิบ บวก หนึ่ง เท่ากับ สี่สิบเอ็ด นะคะ สี่สิบเอ็ด ทีนี้สีเขียว เรามานับสีเขียวได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สีเขียวได้ทั้งหมด เจ็ด นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแต่ละหลักนี้มาบวกกันนะคะ โดยเริ่มที่หลักหน่วย ก็จะได้เป็นสีเขียวมีอยู่แล้ว เจ็ด นะคะ บวกสีเหลืองเข้าไปอีก หนึ่ง เป็น แปด นั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นเลขหน่วยก็จะได้เป็น แปด นะคะ ต่อไปหลักสิบนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ รวมกันแล้วนะคะ สี่สิบ บวก แปด เท่ากับ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะต่อไปนะคะ การตั้งบวกนะคะ การตั้งบวก วิธีที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือสังเกตให้ดีนะคะ โจทย์ให้มาว่า สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ก็คือเลขสี่กับเลขหนึ่ง ถูกไหมคะ ทีนี้ สอง ตัวเลขนี้มีค่าต่างกัน เพราะว่า สี่ คือหลักสิบนะคะ ส่วน หนึ่ง คือหลักหน่วยนะคะ ทีนี้พอเราจะมาบวกกันเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวบวกมาตั้งให้ตรงนะคะ อย่างในโจทย์นี้ตัวบวกก็คือ เจ็ด เพราะฉะนั้น เจ็ด เป็นหลักหน่วย นักเรียนก็ต้องเอา เจ็ด มาวางให้เท่ากับ หนึ่ง เพราะว่าเป็นหลักหน่วยเหมือนกัน เรามาลองบวกกันดูนะคะหนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับ แปดนั่นเองค่ะ สิบไม่มีตัวบวกดังนั้น นักเรียนสามารถดึงสี่ลงมาได้เลย สี่ไม่มีหลักนะคะไม่มีตัวบวก เราก็ดึงลงมาก็จะได้เป็น อ่ะแบบนี้นะคะดังนั้นสี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเท่ากับ สี่สิบแปด ต่อไป สามสิบบวกเก้านะคะ แล้วก็เอาสามสิบนะคะมาเขียน โดยแบ่ง ตามหลักให้ถูกต้องนะคะสามสิบบวก เก้านะคะเก้าคือหลักหน่วย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็บวกไปได้เลยค่ะศูนย์บวกเก้าเท่ากับ เก้านะคะสามบวกอ่าไม่มีตัวบวกเพราะฉะนั้นสามตัวนี้ก็ดึงลงมาได้เลย ดังนั้นสามสิบบวกเก้าเท่ากับ สามสิบเก้านั่นเองค่ะ โจทย์ข้อต่อไปห้าบวกเจ็ดสิบสองเท่ากับอะไร แล้วก็เอาห้านะคะที่เป็นตัวตั้งนี้มาวางก่อน ห้าก็จะถูกวางไว้ที่หลักหน่วยนะคะเพราะว่าห้านี้เป็นหลักหน่วยต่อไปบวกเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบก็คือหลักสิบ สองก็คือหลักหน่วย เรามาลองบวกกันนะคะ ห้าบวกสองเท่ากับ เจ็ดนะคะ เจ็ดไม่มีตัวบวกไม่มีตัวตั้งข้างบนนะคะนักเรียนสามารถ ดึงลงมาได้เลยนั่นก็คือเจ็ดนะคะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสาม แสดงวิธีการหาผลบวก ในหน้านี้นะคะก็จะคล้ายกันกับหน้าเมื่อกี้เลยแต่ แตกต่างกันตรงที่ว่า เป็นตัวเลขสองหลักเหมือนกันนะคะที่มาบวกกัน ค่ะเรามาดูกันในตารางนี้ก่อนนะคะ นับหลักหน่วยนะคะก็จะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้ทั้งหมดหกนะคะ แล้วก็แถวละสิบอีกหนึ่ง สิบ สอง สิบก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะยี่สิบหกนั่นเอง บวกเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม อ่าหนึ่ง สอง สามหลักสิบได้เท่ากับหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ ทีนี้ นักเรียนก็เอา ในตารางนี้นะคะที่เราเคยเล่นมาบวกกัน มาบวกกันนะคะก็จะได้เป็นหลักหน่วยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หลักหน่วยมีเก้านะคะหลักสิบมีหนึ่ง สิบ สอง สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน อ่ะ คำตอบนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบหก บวก สามสิบสาม เท่ากับ เท่ากับ ห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ อ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาดูการตั้งบวกนะคะ ก็เขียนแยกนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วยให้เรียบร้อย ก็จะได้เป็น ยี่สิบหก บวก สามสิบสาม หก บวก สาม อ่ะ เรามาเริ่มบวกหลักหน่วยแล้วนะ หก บวก สาม เท่ากับ เก้า นะคะ สอง บวก สาม เท่ากับ ห้า ดังนั้น ยี่สิบหก บวก สามสิบสาม เท่ากับ ห้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ข้อต่อไป ห้าสิบ บวก ยี่สิบแปด เราก็เขียนลงไปเลยค่ะ ห้าสิบ บวก ยี่สิบแปด นะคะ คำตอบที่ได้คือ คำตอบที่ได้ก็คือ แปด นะคะ อ่า หลักหน่วยแปด บวกกันแล้วได้ แปด หลักสิบ บวกกันแล้วคำตอบที่ได้คือ เจ็ด นะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ ดังนั้น ห้าสิบ บวก ยี่สิบแปด เท่ากับ เจ็ดสิบแปด นั่นเอง ต่อไป สี่สิบสอง บวก ห้าสิบเจ็ด นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ สี่สิบสอง บวก ห้าสิบเจ็ด ก็จะได้เป็นหลักหน่วยนะคะ บวกกันเท่ากับ สอง บวก เจ็ด เท่ากับ เก้า นะคะ แล้วก็หลักสิบ สิบ บวก ห้า นะคะ สิบ เอ่อ สี่ บวก ห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ เก้า เพราะฉะนั้นดังนั้นข้อนี้นะคะ สี่สิบสอง บวก ห้าสิบเจ็ด เท่ากับ เก้าสิบเก้า นั่นเองค่ะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยสี่ นะคะ ข้อที่สาม แสดงวิธีการหาผลบวกนะคะ คล้ายกับแบบฝึกหัดที่เราทำมาเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมีการผสมระหว่างการบวกกับตัวตัวเลขที่มีเพียงหลักเดียวนะคะ กับการบวกกับตัวเลขที่มีสองหลัก เรามาดูข้อแรกกันค่ะ เปิ้ลจะทำให้ดูก่อนนะคะ ข้อนี้ หกสิบสอง บวก หก อ่ะ เราก็ไปดูค่ะ สอง บวก หก เท่ากับ แปด นะคะ หก ไม่มีตัวอะไรบวก ก็จะได้เท่ากับ หก ดังนั้นนะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ แปดสิบหก เอ้ย หกสิบแปด นั่นเองค่ะ ขออภัยค่ะ หกสิบแปด นะคะ อ่า ทีนี้ข้อที่เหลือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อีกห้าข้อที่เหลือคุณครูจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ แบบฝึกหัดต่อไป แบบฝึกหัด สิบสองจุดห้า การหาผลบวกโดยการตั้งบวกไม่มีการทด ขออภัยค่ะ การหาผลบวกโดยการตั้งบวกมีการทดนะคะ หน้า หนึ่งร้อยห้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ในหน้าหนึ่งร้อยห้าจนถึงหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นการบวกโดยมีการทด การทดคืออะไร การทดก็คือเวลาที่เราบวกเลขแล้วเนี่ย พอเราบวกเสร็จปุ๊บ ตัวเลขหลัก บางหลักนะคะ เรานับแล้วได้เกินสิบ พอได้เกินสิบ เราก็ต้องมีการเอาตัวที่เป็นตัวที่เป็นหลัก หลักใหญ่ๆขึ้นไปอะค่ะ เอาไปทดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็รอที่จะเอาไปบวก เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูก่อนนะคะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะพาทำ นักเรียนก็ลองดูวิธีกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามันทำยังไง เพื่อทำความเข้าใจไปด้วยนะคะ ยี่สิบแปดบวกห้าเท่ากับอะไร เราก็ไปดูกันที่ตารางค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักหน่วยได้เท่ากับแปดนะคะ สีเหลือง ต่อไปสีเขียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นี่แหละนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกทดตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันจะมีการบวกแล้วก็ตัวเลขนะมันก็จะเกินสิบขึ้นไปนะคะ ส่วนหลักสิบของสีเหลืองนะคะ ก็จะมีหนึ่ง สิบ สอง สิบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองบวกกันค่ะ ดูที่หลักหน่วยกันนะคะ สีเหลืองบวกสีเขียวนะคะ สีเหลืองมีอยู่แล้วแปดกล่องนะคะ บวกเข้าไปอีกห้า แปดบวกห้าก็จะได้เท่ากับ สิบสามนั่นเองค่ะ ทีนี้พอได้สิบสามปุ๊บ วิธีการก็คือเราเนี่ยจะนำเอาตัวสามที่เป็นเศษนะคะ ที่เกินจากสิบมานะคะ เอามาเก็บไว้ที่หลักหน่วยเหมือนเดิม ส่วนอีกสิบนะคะ เราก็จะเอาไปไว้ที่ช่องตารางของหลักสิบนั่นเองค่ะ เมื่อกี้สิบสามใช่ไหมคะ อันนี้สิบ อันนี้สามใช่ไหม แปดบวกห้าเท่ากับสิบสาม เราจะเก็บไว้แค่หลักหน่วยนะคะ ส่วนหลักสิบเราก็จะให้เขามาอยู่ในฝั่งของหลักสิบ ก็จะได้เป็นทั้งหมดหนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นสามสิบสามนะคะ ดูในตารางอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวเรามาลองดูกันบวกแบบตั้งเอานะคะว่าเวลาที่เราเจอแบบนี้เนี่ยเราจะทดได้อย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ เราก็มาดูกันค่ะ ยี่สิบแปดบวกห้า ยี่สิบแปดบวกห้า เราก็จะมาเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยก่อนกันเลยค่ะ แปดบวกห้าเท่ากับ เท่ากับสิบสามนะคะ สิบสาม เราก็จะแยกออกเลยค่ะ สาม เราเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ส่วน สิบ เนี่ย เราจะเอาไปทดไว้ในหลักสิบ ครูเปิ้ลจะใส่เป็นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในที่นี้คือแทนหนึ่งสิบนะคะ หนึ่งสิบ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบวกเราก็ต้องรวมเขาไปด้วยนะคะ มาที่หลักสิบค่ะ หลักหน่วยเราได้เป็นสาม ทีนี้หลักสิบ สองนะคะ บวกกับตัวทดอีกหนึ่งเท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปจดข้อต่อไป สี่สิบหกบวกเจ็ด อ่า สี่สิบหกบวกเจ็ด หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยนักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ สี่ สี่สิบหกบวกเจ็ดนะคะ อ่า มาเริ่มบวกที่หลักหน่วย หกบวกเจ็ด ได้เท่ากับ อ่า ได้เท่ากับ สิบสาม นะคะ สาม อ่า ที่เป็นหลักหน่วย สาม ที่เป็นหลักหน่วยเราก็จะเอาไว้ตรงนี้นะคะ ส่วน สิบ นะคะ อีกหนึ่งสิบเนี่ย เราก็จะเอาไปทดไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ บวกกับตัวทด หนึ่ง เป็น ห้า นะคะ ทำไมครูเปิ้ลถึงใส่ หนึ่ง ทำไมครูเปิ้ลถึงไม่ใส่ สิบ เพราะว่าเราเอามา สิบ ถูกไหมคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เนี่ยเมื่อกี้ครูเปิ้ลบอกว่า หกบวกเจ็ด ได้ สิบสาม นี่นา พอเอา สาม เก็บไว้หลักหน่วย แล้วทำไมพอ สิบ ที่เหลือเนี่ย เอาไปไว้หลักสิบ ทำไมมันถึงกลายเป็นเลขหนึ่ง ที่เป็นเลขหนึ่ง เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าตรงนี้เป็นหลักสิบ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่ว่า สิบ เราให้ใส่เป็นจำนวนเหมือนความยาวหนึ่งแท่งอะลูก ทำเหมือนความยาวของอ่ะแท่งตรงนี้อะค่ะ สิบ กล่อง หนึ่งแท่งใช่ไหม เราก็ใส่ลงไปแค่หนึ่งก็พอ เพราะว่าพอเราบวกออกมาแล้วมันก็จะรู้ได้เองว่า อ๋อ อันนี้คือ ห้าสิบ เพราะว่าเลขห้าตัวนี้อยู่ที่หลักสิบนะคะ ข้อนี้นะคะ ดังนั้น สี่สิบหกบวกเจ็ด เท่ากับ ห้าสิบสาม นะคะ ต่อไป แปดบวกห้าสิบเก้า เท่ากับอะไรนะคะ เราก็ตั้งเลยค่ะ แปด นะคะ อยู่หลักหน่วย บวก ห้าสิบเก้า เราก็จะมาเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยกันก่อนค่ะ แปดบวกเก้า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ สิบเจ็ด นี้นะคะ เราเอา เจ็ด ที่เป็นหลักหน่วยไว้นะคะ ส่วนอีก สิบ นะคะ เราเอาไปทดไว้ค่ะ อ่ะ ทดไว้ตรงนี้นะคะ หนึ่ง สิบ ไปทดไว้ อ่ะ เราก็จะทดใส่เลขหนึ่งไว้นะคะ แล้วก็บวกนะคะ หนึ่งบวกห้า เท่ากับ หก นะคะ ดังนั้น แปด บวก ห้าสิบเก้า จึงมีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ หน้า หนึ่งร้อยหก นะคะ ข้อที่สอง หาผลบวก โจทย์ข้อนี้มีอยู่ว่านะคะ สามสิบเก้า บวก สิบเจ็ด เท่ากับอะไร มาดูที่ตารางกันค่ะ กล่องสีเหลืองนะคะ เราก็จะนับที่หลักสิบกัน ได้ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ นะคะ ได้ทั้งหมด สามสิบ แล้วก็หลักหน่วยได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สีเหลืองนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สามสิบเก้า บวกกับสีเขียวนะคะ สีเขียวมีอยู่ หนึ่งสิบ และ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ บวก เจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด ทีนี้เราจะมาทำการบวกในตารางกันก่อนนะคะ สีเหลืองบวกกับสีเขียวนะคะ สีเหลืองมีอยู่ เก้า บวกกับสีเหลืองสีเขียวนะคะ เจ็ด เท่ากับ เก้า กับ เจ็ด รวมกันเท่ากับ สิบหก นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบหก ทีนี้ สิบหก เนี่ยมันเกิน สิบ มานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการทด เราก็จะใส่ในช่องหลักหน่วยไปแค่ หก นะคะ ส่วนอีก สิบ นะคะ เราก็จะเอามาไว้ที่หลักสิบนะคะ ก็จะได้ผลเป็น หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ เพราะว่าหลักสิบนี้มีอยู่แล้ว สามสิบ ถูกไหมคะ แล้วก็เพิ่มอีก หนึ่งสิบ เป็น สี่สิบ แล้วก็บวกกับตัวทดอีก หนึ่งสิบ เป็น ห้าสิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น เท่าไหร่คะ ห้าสิบหก นั่นเอง ต่อไปมาดูที่การตั้งบวกค่ะ สามสิบเก้า บวก สิบเจ็ด วิธีการบวกก็คือหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก่อน เก้า บวก เจ็ด เท่ากับ เท่ากับ สิบหก นะคะ สิบหก เราใส่ หก ทด หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สิบ ไว้ ทด หนึ่ง นะคะ ทีนี้หลักสิบเราก็จะได้เป็น หนึ่ง บวก สาม บวก หนึ่ง เท่ากับ ห้า นะคะ ดังนั้น สามสิบเก้า บวก สิบเจ็ด เท่ากับ ห้าสิบหก ค่ะ ข้อต่อไป แปดสิบแปด บวก สิบสอง นะคะ แปดสิบแปด บวก สิบสอง เขียนได้เป็น แปดสิบแปด บวก สิบสอง นะคะ เรามาเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วย แปด บวก สอง นะคะ ได้เท่ากับ สิบ ทีนี้ สิบ เนี่ยมัน มันเกินนะคะ มันเกินในหลักของมัน สิบ ไม่สามารถที่จะเขียนไว้ในหลักหน่วยได้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเอาเฉพาะหลักหน่วยไว้ นั่นก็คือ สิบ หลักหน่วยของ สิบ ก็คือเลข ศูนย์ นะคะ แล้วก็ไปทดไว้ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สิบ ไว้ที่หลักสิบ จากนั้นเราก็ทำการบวกค่ะ หนึ่ง บวก แปด บวก หนึ่ง เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ สิบ เหมือนกัน แต่ทีนี้พอ สิบ ตัวเนี้ย เราใส่ ศูนย์ ถูกไหมคะ เราใส่หลักหน่วยไปแล้ว ศูนย์ ส่วนอีกหนึ่ง อ่า หนึ่งที่เราจะทดเนี่ย ไม่มีตัวให้เราใส่ตัวทดด้านบน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เติม หนึ่ง ลงไปตรงนี้นะคะ เพราะ เพราะว่า ไม่มีตัวให้เราไปวางตัวทดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลย ดังนั้นนะคะ แปดสิบแปด บวก สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ต่อไป ห้าสิบหก บวก สามสิบหก เท่ากับอะไร เราก็จะเขียนได้เป็น ห้าสิบหก บวก สามสิบหก หลักหน่วยนะคะ หก บวก หก เท่ากับ หก บวก หก เท่ากับ สิบสอง เพราะฉะนั้นเราใส่หลักหน่วยไปเลยค่ะ ใส่ สอง ทด หนึ่ง นะคะ ทีนี้หลักสิบ หนึ่ง บวก ห้า บวก สาม เท่ากับ หนึ่ง บวก ห้า บวก สาม เท่ากับ เก้า นะคะ ดังนั้น ห้าสิบหก บวก สามสิบหก เท่ากับ เก้าสิบสอง นั่นเองค่ะ ต่อไปหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อ สาม นะคะ แสดงวิธีหาผลบวก ห้าสิบเก้า บวก เก้า เท่ากับอะไร วิธีทำ ห้าสิบเก้า นะคะ บวก เก้า เราก็จะไปบวกที่หลักหน่วยก่อน เก้า บวก เก้า เป็น อ่า เป็น สิบแปด นะคะ เราก็ใส่ แปด ทด หนึ่ง นะคะ อ่า สิบแปด เห็นไหมคะ สิบแปด สิบแปด นะ ทีนี้หลักสิบ ก็จะมี หนึ่ง บวก ห้า อ่า บวก ห้า แล้วก็ได้คำตอบเลย เพราะว่าด้านล่างไม่มีนะคะ หนึ่ง บวก ห้า เท่ากับ หก นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หกสิบแปด นั่นเองค่ะ ส่วนอีก ห้า ข้อที่เหลือนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณครูให้นักเรียนนะคะ ลงมือทำด้วยตัวเองนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการทำแบบฝึกหัดในบทที่ สิบสอง ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ